สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะ เพื่อนค่ะ พามาเก็บ เห็ดผึ้งอีกแล้วค่ะนี่ค่ะดอกแรกแหกหมาน เลิกงานนะคะนี่ขาเหลืองหน่อยเดี๋ยวไปตัดแล้วค่ะ วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ แต่ว่าแดดเปรี้ยงเลยไปค่ะดอกแรกแหกหมานมาละ นี่ค่ะเพื่อนดอกที่สอง งามเลย งามเลย นี่ โอ้ยขายังงามเลยค่ะ นี่ ทุ่มอูนี่ค่ะ ไปค่ะ นี่ค่ะ ขาเจาะเลย ตัดขาไปเลยเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเห็ดผึ้งเกาลัด ดอกกำลังกินเลย <laughs> นั่นอีกดอกค่ะ งามจังเลย เห็ดผึ้งเกาลัดนะคะแบบเนี้ย ป่านี้มันเคยมีเยอะแต่ปีนี้ทำไมไม่ค่อยมีก็ไม่รู้ค่ะ ได้สามดอกค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆรุ่นดอกนี้ ดีอยู่ค่ะ มีเจ็ดดวงติดด้วย นี่ค่ะ นี่ อุ้ย นี่ค่ะ ใส่ นี่ค่ะเพื่อน อย่างงามเลย นี่ เฮ้ย นี่ค่ะเพื่อน งามจังเลย โอ้ หนึ่ง สองนี่ค่ะ งามจังเลยค่ะ ตรงมองเลย นี่ค่ะเดี๋ยวค่อยไปตัดขาทีเดียวนะคะ ใส่ก่อน โอ้ยตรงนู้นอีกดอกค่ะเพื่อนนี่ โอ้ค่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อน หนึ่ง นี่ค่ะ นุ่นดอก โอ้ย เกือบบานเลยโอ้โหกระทากเฝ้าเลยค่ะนุ่น ตัวเบลอเลย ตัดไปเลยเนาะค่ะ เมื่อกี้ตัดไปแล้วสองขาโอ้ยสองดอกเมื่อกี้ค่ะ นี่โอ้โห <laughs> เกือบบานเลย ฝนมันตกนะคะโน่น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 มันซ่อนป่าหญ้านะคะมองไม่เห็นหรอก มันใบมันเหมือนใบไม้อะค่ะ นี่ค่ะ ดอกนี้ก็แก่หน่อยนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะมันไม่ได้เป็นหนอน เดี๋ยวนาไปดึงเก็บตรงนั้นก่อนถ้าไม่นั่งแล้วมองไม่เห็น นี่ค่ะ โอ้ยตะวันตกดินแล้ว มืดเข้ามืดเข้าค่ะ งามงาม ไปค่ะ นี่ค่ะ ตะกี้ได้เห็ดเหลืองหน่อยนะคะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายค่ะนี่ ไปค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆนู่นไอ้ดอกดีเปล่านะคะ ล้มอยู่นี่ นี่ค่ะ โอ้นู่นค่ะ แต่ว่า สงสัยไอ้กวางแทะค่ะนี่ เหลือแต่กระจี้ให้ เหลือแต่ต้นให้ค่ะ เออ นี่ค่ะ สามดอกตัดเลย โอ้กวางแทะค่ะนี่ กวางแน่นอนค่ะแบบนี้ <laughs> แทะกินใบไปหมดเลย ดูอันนี้ นี่ค่ะ มะม่วงนี้ได้สามสี่ดอกอะ เดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ตะวันตกดินแล้วค่ะ นี่เด้อค่ะเต็มตะกร้าอยู่เด้ เดินไปเดินไปเดี๋ยวน่าจะไปดูเห็ดเหลืองตรงนั้นแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆค่ะถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็จบตรงนี้เด้อค่ะเพื่อนๆ เอ้ย เหมาะค่ะแต่ว่า ใบไม้มันยังเปียกมองไม่เห็นค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆค่ะฝากบ้านนอกบ้านนา ชาแนลค่ะฝากเป็นกำลังใจให้นาเด้อจ้ะเพื่อการทำคลิปต่อไปนะคะผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยที่นี่ด้วยเด้อเด้อ <laughs> ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้เนอะที่นี่ด้วยเด้อจ้ะเพื่อนๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะว่าจะพาไปดูไปชมอะไรอีกนะคะนี่ค่ะเต็มตะกร้าอยู่เด้อค่ะเอาแค่พอกินค่ะนี่ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวจะเดินไปดูเห็ดเหลืองแป๊บนึงถ้ามีก็มีถ้าไม่มีก็จบตรงนี้เด้อจ้ะสวัสดีจ้าโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีจ้าอีกรอบ <laughs> พี่น้องเห็ดค่ะ ผลงานวันนี้ อันนี้เอาไว้กินสดนะคะ ได้เหลืองมาด้วย นี่ งามๆ